หล่อขนาดนี้ น่าปั้นนานแล้ว เปิดภาพพระเอกที่ตกแฟนๆได้มากที่สุดนาทีนี้ สาวๆชาวเน็ตลงมิติเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนหนุ่มยูโร ยศวรรธน์ พระเอกของละครเรื่องสามีชั่วคืนตกหนักมากแม่ จนบางรายบอกหนูโดนพี่ตกกลับจากการเหล่โอปป้าณกรุงโซลกันเลย เรียกว่านาทีนี้แจ้งเกิดเต็มตัวไปแล้ว โดยล่าสุดความฮอตของหนุ่มยูโรก็ทำให้เกิดกระทู้หนึ่งที่พร่ำเพ้อไปถึงช่องเจ็ดสี ต้นสังกัดของพระเอกงานดีว่ามีของดีหล่อเวอร์วังขนาดนี้ทำไมเพิ่งมาหยิบปั้น ปล่อยเบอร์ให้เป็นตัวประกอบและพระรองมานาน เสียของที่สุด ก่อนถกหาสาเหตุกันใหญ่ว่าเพราะอะไร กว่ายูโรจะได้มีโอกาสเป็นพระเอกหลังข่าวถึงช่องดองไว้นานขนาดนี้